สาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่ร้านเอกภาพค่ะ ในเมืองลพบุรีของเรานะคะ วันนี้เราก็ได้มาบอกบุญเนาะจะมาขออนุญาต ทางเจ้าของร้านเนี่ยวางอันนี้ วางถังกฐินนะคะ ก็ต้องขอ ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สาม
สวัสดีค่ะ
ด้วยรัก
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทาง
จากดวงใจฉัน
มาถึงที่ร้านเอกภาพค่ะ ในเมือง
ไม
ลพบุรีของเรานะคะ
่มี
วันนี้เราก็ได้มาบอกบุญเนาะ
สิ่งใดกันขวาง
จะมาขออนุญาต
รักจะสร้าง
ทางเจ้าของร้านเนี่ยวางอันนี้ วางถัง
หนทางกุหลา
กฐินนะคะ ก็ต้องขอ
บ ด้วยกลีบดอกไม้
ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
และแล้ว
สาม
สวัสดีค่ะ
เมื่อใจมีรัก
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศาลจังหวัดลพบุรีค่ะ
ขวากหนาม
ก็อยู่ในเมืองนะคะใกล้ๆกับพื้นที่ค่ะเอกภาพ
แทบจะสิ้นไร
เนาะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางนะคะไป
ทุกข์หรือสุข
พบผู้จัดการค่ะ
ฉันเองทนได
แล้วก็จะขออนุญาตในการ
้
วางถังกฐินนะคะ
ขอเป็นคู่เธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่
คู่กันฉัน
14 ตุลาคมนะครับผม
และเธอ
รองประธานกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
คู่เคียงเสมอ
วันนี้นะครับมาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานกฐินสำริดนะครับ
มา
เนื่องจากว่าประธานกฐินนั้นติดภารกิจนะครับ
พลิกชะตา
สถานที่แรกสำหรับวันนี้คือสถานีรถไฟจังหวัดลพบุรีนะครับ
เปลี่ยนไป กลายเป็นคู่กัน
ซึ่งเราได้นำถังมาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือร้านเอกภาพนะครับสถานีรถไฟจังหวัดลพบุรี
โลกผูกโบ สี ดำ
นะครับ ซึ่งที่สถานีรถไฟนี้นะครับ
ให
เราจะไม่สามารถวางถังได้เลยถ้าเกิดไม่ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ
้กับความรักเรา
จากนายสถานีนะครับของจังหวัดลพบุรี
ขอเธอเก
ในการนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ิดเป็นดาว
นายสถานีจังหวัดลพบุรี
บนทางช้างเผื
ที่ให้ความอนุเคราะห์กับพวกเราด้วยนะครับ
อก
ขอบคุณครับ
เปิดเปลือกตามองหา
สวัสดีค่ะ ก็พบกับพวกเราเช่นเคยนะคะ ทีมงาน เยาวชนแกนนำค่ะโอ้ไม่เกี่ยวแล้ว เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะที่ตรงนี้เนาะตลาดนัดคลองถมบ้านเรานะคะ ในวันที่ 15 ค่ะพรุ่งนี้วันหวยออกแล้วนะคะ ก็ต้องขอ คือเราก็ได้มาบอกบุญเนาะที่ตลาดนัดแห่งนี้ ก็เป็นการบอกบุญครั้งแรกเนาะสำหรับ บอกบุญกฐินค่ะ ในการทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์นะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้เราก็เจอ
ไม่ตายจากฉัน
พวกค่ะ พวกที่เป็นเด็กดีวีสตาร์ด้วยกันนะคะ
สักวัน
แต่อยู่คนละโรงเรียนกันนะคะ ก็อยู่ที่โรงเรียนพลล่มเนาะแล้วก็มาเจอกันก็ทักทายกันเรียบร้อยแล้ว
อาจเจอบนฟ้า รักเคียงไกล
ค่ะยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็จัดเต็มเลยทั้งผ้าไตรแล้วก็กฐินสำริดเนาะแล้วก็พวงมโหนี่ที่เราทำกันเอง
ไร้การเวลา จะมาประหาร
นะคะ ก็ต้องขอ อะไรดี ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทำบุญกันเยอะๆเนาะเพราะว่าครั้งนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจมาค่ะ
ที่เดือนดาว
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องคู่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะกับที่นี่ค่ะ ตลาดนัดอำเภอเมืองลพบุรีของเรานะคะ เราก็มากันในวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ก็ต้องขอเรียนเชิญเอาเพราะว่าวันนี้เรามาบอกบุญค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ นี่แหละ
อะไรอ่ะ
วันนี้วันที่
15
15 ค่ะ เช้าวันอะไรเนี่ย ลืมแล้ว
วางคา
วันอังคารเนาะเราก็ได้มากันที่ตลาดนัดโอแดง ตลาดนัดตอนเช้า ตลาดสดสระแก้วนะคะ ก็เราจะมาบอกบุญค่ะ อย่างเช่นเคยนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราก็จะไปกันหลายที่เนาะที่นี่ก็เป็นที่แรกนะคะ แล้วก็เป็นตอนเช้าที่เราค่อนข้างจะอ่อนเพลียแล้วนะคะ เนื่องจากว่าทำกันมา ต่อเนื่อง 4-5 วันไหมประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้อะไรดีท่านผู้มีบุญทุกท่านแล้วกันนะคะ อะไรนะคะ
นัด
เอาพูดมาพูดสิคะคนไม่สบายคะ
ก็นะครับก็อยากจะ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับเรานะครับ จนแบบว่าพวกเราทำให้พวกเรามีแรงใจนะครับ มีกำลังใจในการทำกฐินครั้งนี้มากขึ้นนะครับ
จะทำให้เราสุดเลย <laughs> ไป
สุดเลย
สู้ไม่สู้
หรอก สู้ค่ะ เราจะสู้ค่ะเพื่อ
สู้แล้วครับเมื่อคืนไปนอนโรงพยาบาลมาแล้วสู้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวเองหนักหนา